ฝันเห็นเชิงตะกอนเผาศพ แต่ไม่มีศพ ทายว่าจะได้รับเคราะห์ทางการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุในการเดินทาง ถ้าในฝันเห็นศพกำลังเผาบนเชิงตะกอน ทายว่าจะหมดเคราะห์หรือหายจากการเจ็บป่วย เลขเสี่ยงโชคลงทุน ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสี่ สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สี่ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ